MEX แบบ built-in นะครับ หน้าบานแบบสไลด์สไลด์เขาเรียกว่า slide door นะครับนะฮะเวลาเปิดหน้าบานก็จะเลื่อนเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้นะครับนะฮะเอ่อชื่อรุ่นนะครับ LVB หกห้าสามสาม นะครับ แปด โปรแกรมนะครับนะฮะแล้วก็มี option อยู่ทางด้านขวามือก็จะมีตัวตั้งเวลาล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะฮะเอ่อมีตัวเอ่อ extra dry นะครับ มีล้างครึ่งถังบนครึ่งถังล่างนะครับ อันนี้แล้วแต่เอ่อโปรแกรมที่เขาเซตไว้นะครับนะฮะแล้วก็มี fast rinse นะครับนะฮะมีตัว silent mode สำหรับล้างแบบเสียงนุ่มนวลนะฮะ นะฮะ <coughs> ก็ภายในนะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว ฟังก์ชัน Ion Tech นะครับนะเป็นตัวช่วยดับกลิ่นภายในตู้นะครับนะฮะพอพวกกลิ่นอาหารหลงเหลือนะครับ ตะกร้าล่างนะครับนะฮะ ก็จะสามารถเปิดพื้นที่ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับนะฮะพับตะกร้าลงนะครับ นะฮะ ส่วนตะกร้าบนนะครับนะฮะตะกร้าบนก็จะเปิดพื้นที่ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะพับลงได้นะครับนะฮะแล้วก็มีตะกร้าที่สามนะครับเหมือนตัว ดี ไอ แปดหนึ่งสาม เป็นตะกร้าแบบถาดเดียวนะครับนะฮะ รุ่นนี้นะครับนะ ที่ตรงสัน control เนี่ยก็จะมีตัวแผงควบคุมนะครับเวลาเราเปิดเครื่องเวลาใช้งานนะครับนะฮะภายในเครื่องจะมีหลอดไฟส่องสว่างให้สี่หลอดนะครับนะซ้ายขวาแล้วครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับนะเหมือนหลอดไฟจะมีสี่หลอดเหมือนตัว ดี วี แปดหนึ่งสาม นะครับ นะอ่ะทีนี้เวลาที่เราจะเซตโปรแกรมนะครับนะกดที่สัญลักษณ์ตัว P นะครับ นะขึ้น พี หนึ่ง นะครับ Eco นะครับนะ พี สอง ก็จะเป็นตัว Auto นะครับ พี สาม เป็น Steam Wash นะครับ พี สี่ นะครับ พี สี่ นี่เป็น Extra Hygiene นะครับไม่ใช่ล้างขวดนมนะครับนะฮะ พี ห้า ก็จะเป็นโปรแกรม ล้าง ล้างเร็ว ห้าสิบ นาทีนะครับนะฮะโปรแกรมหกนะครับโปรแกรมหกก็จะเป็นล้างครึ่งถังบนครึ่งถังล่างนะครับนะฮะล้างแบบยืดหยุ่นนะครับโปรแกรมเจ็ดนะครับ พี เจ็ด ก็จะเป็นล้างด่วน สามสิบ นาทีนะครับนะฮะแล้วก็โปรแกรมสุดท้ายนี้เป็น Quick Wash นะครับจะล้าง สิบห้า นาทีนะครับ นะฮะเมื่อส่วนทางด้านขวามือนะครับก็จะมี option เป็นตัวตั้งเวลานะครับ นะฮะ นะครับ ถ้าเรากดค้างไว้ก็ได้นะครับหน้าจอก็จะแสดงขึ้นมาตามเวลาที่เราต้องการที่จะหน่วงนะครับสามารถที่จะตั้งหน่วงได้สูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นะกดค้างไว้ก็ได้นะครับอันนี้คือศูนย์คือไม่ได้ใช้นะครับนะ ส่วนตัวนี้นะครับ option ต่างๆพวกนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราใช้ด้วยนะครับนะถ้าคุณเปลี่ยนโปรแกรมไปใช้อย่างเช่นโปรแกรม Eco เนี่ยก็จะสามารถใช้ option ได้หลากหลายนะครับทั้งตัว Extra Dry นะครับนะฮะขึ้นถังบนขึ้นถังล่างเนี่ยกดตำแหน่งตรงกลางนะครับไฟจะขึ้น ล้างตะกร้าบนนะครับกดอีกทีหนึ่งล้างเฉพาะตะกร้าล่างนะครับกดอีกทีหนึ่งก็คือล้างทั้งตะกร้าบนตะกร้าล่างแบบยืดหยุ่นนะครับถ้าไม่เอาก็กดทิ้ง นะครับ ไฟก็จะดับไปนะครับนะฮะแล้วก็มีตัว Silent Mode นะครับ นะฮะหรือล้างแบบเร่งด่วนก็จะลดเวลาจาก Eco สี่ ชั่วโมงกว่าก็จะเหลือแค่ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบสาม ช่วยประหยัดเวลานะครับนะฮะเมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยเราก็ปิดประตูนะครับ เครื่องจะทำงานอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าในกรณีที่คุณต้องการยกเลิกโปรแกรมนะครับ คุณกดค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง นะครับ หน้าจอจะโชว์มาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือเขาจะต้องทำการ drain น้ำทิ้งนะครับนี่อันนี้ในกรณีที่เราต้องการ cancel นะครับ เมื่อเราปิดประตูกลับเข้าไปนะครับนะเครื่องรุ่นนี้จะดีตรงที่ว่าจะมีไฟที่เป็นไฟ indicator light ส่องสว่างด้านล่างนะครับนะตอนที่เครื่องทำงานก็จะเป็นสีแดงนะครับนะและเมื่อเครื่องทำงานเสร็จสิ้นเสร็จเรียบร้อยไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้ครับ แสดงว่าเครื่องทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สำหรับข้อดีของรุ่นนี้ก็คือระบบเซ็นเซอร์น้ำรั่วจะอยู่ที่ใต้ฐานเครื่องมีอยู่แล้ว แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์แรงดันน้ำขาเข้าก็มีให้นะครับนะโทษโทษกด stop อันนี้เปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวแล้วครับ นะเมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะ ปิดเครื่องได้เลยนะครับ ต้องเปิดประตูนะครับนะสำหรับเครื่องล้างจาน built-in เนี่ยต้องเปิดประตูทุกครั้งเวลาที่จะเซตโปรแกรมนะครับนะแล้วเราก็ปิดนะครับนะไฟในตู้ก็ดับครับ